สวัสดีครับสวัสดียามเย็น วันนี้เรามารดน้ำผักกันนะครับ วันนี้ผมได้ปลูกผัก นี่นะครับ ผักคะน้า ตอนนี้ครับพริกครับพริกปาปริก้าครับพริกหยวก ตามด้วยนี่ครับ ผักกาดกวางตุ้งครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมี ผักข้าวตองนะฮะ กำลังงามเลยอันนี้ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ หิมะตกไม่ตายนะครับ เพราะว่ามันเป็น พืชตระกูลที่ว่ามีรากนะฮะเลื้อยในดินนะ นี่ฮะ มุมนี้นะครับ นี่เป็นมะเขือเทศนะฮะ ซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็จะมี นี่ครับผักชีครับผักชี กำลังงามเลยครับ นี่ครับ มะเขือครับมะเขือก็มีนะฮะ ข้าวโพดนะฮะข้าวโพดก็มีนะครับ นี่ฮะเรามาดูนี่ครับนี่แหละฮะสะระแหน่ฮะ ลักษณะต้นเขาเป็นอย่างนี้ฮะ สะระแหน่อีกพันหนึ่งไม่ไม่ บ้านเรามันจะเป็นหยักๆนะฮะอันนี้เป็นใบแหลม หน้าหนาวไม่ตายนะครับ ใบมันจะแห้งจะหล่นหมดแต่รากในดินยังไม่ตายนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะฮะเอออันนี้น่าจะเหมือนบ้านเรา นี่นะฮะ อันนี้มีอีกพันหนึ่ง นี่ฮะ นี่นะครับ ชีวิตยามเย็นนะฮะหลังเลิกงานนะครับ ปลูกผักรดน้ำผักกันนะครับ ง่ายๆครับ โอเคนะครับ